ผี ผีเขา ไว้ เหี้ยแต่ไม่น่ากูน้อยๆยังจะมาบล็อกกูอีก
Nope.
โอ้โห
ไอ้ดีละกู
ไปละกูไปละกูบล็อกด้วยแล้วกูปิดทางแล้วกูยืนปิดอย่างเงี้ย
ชิบหายหมดแล้ว
เออตายซะ
เอ้ ยดี
ก่อนต่อให้
ดีทำงี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เว้ย โรงพยาบาลล้างว่ะ ตึกดี กดต่อขวาเลย
มีเครื่องอยู่ขวาด้วยนะ
ตามขวามีเครื่องนะ
สองสองกลางมีเครื่อง สองไปแล้วเนี่ย
โอเคคอนเสิร์ต เฮ้ยเฮียบอสมาจากไหนมีกล่องทอง
ห้องนั้นมีปะ โอเค
แต่ว่าจัดจัดแต่ของให้หน่อยดิเฮียมึงเอาวอชเชอร์มาปะ
ตะปูตี
เสกทูบแป๊บพุทโธธัมโมสังโฆ
มีทูบนะสองอ่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ตั้ง
ได้ทูบว่ะ
สู้เลยตะปูตี
ทูบทูบ
มึงจุดให้กูเลยเฮ้ยเฮียผีมา
มียาอยู่นะ
เบล ตีกูเอาตะปูมาให้มึงตัวหนึ่ง
กดลิฟต์ชั้นหนึ่งให้ดิเถอะ
มันมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ
ใครลง
ก็หนึ่งหนึ่งยังไม่ลงเลย เดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลงให้
มันมีอยู่แล้วเออ
กู
เฮ้ย
อ๋อ
ฝากไง
เบลมาเบล
มันให้
กูเปิดให้
ขึ้นมาว่ะกูกดไม่ได้แล้ว ตู้เขาอยู่แบบทั้งวันทั้งคืนที่เคาน์เตอร์ โอ้ยเขารอบัตรลัดด้วยไอ้เหี้ยมันเป็นนะเนี่ยฝาก
สองอีกเครื่อง
กูขึ้นชั้นสามนะ ทางซ้าย
ห้าสิบห้าสิบ
เขาไม่มีโปรไกด์ว่ะ เออ กูกำลังขึ้นนะไอ้บอสระวังด้วย โอเค
กูฟาร์มให้พี่พัด
อีกเครื่อง
มึงจะพาให้กูเหรอ
เอ้าเฮียผีอะไรกูอะ
กูจุดหน้าลิฟต์อยู่นะไอ้บอสไอ้หน้าบันไดเลื่อนอยู่นะ
เอ้าทิ้งละ
อยากได้อยากได้อยากได้ยันสองแผ่น ไอ้เหี้ยกูงงเลยเดี๋ยวกูฟาร์มให้กูงงเลย
เขาไล่ใครวะ
นี่
ไม่รู้อ่ะเขาตีตู้อยู่ชั้นสามอ่ะ
ตู้อยู่ไหนก็ไม่รู้ กูละบันไดเลื่อน ไปไหนไม่รู้อ่ะเขาเดินไปไหนไม่รู้
แปดสิบ
เออ เออแดงมากเลยว่ะ
จุดดิเครื่องอะไรดีชั้นหนึ่งอ่ะ
บอสทำอยู่บอสอยู่ชั้นหนึ่ง แต่วะ
กำลังไปตั้ง
เออ
ผี ผีเขา ไว้ เหี้ยแต่ไม่น่ากูน้อยๆยังจะมาบล็อกกูอีก
Nope.
โอ้โห
เอ้ยดีละกู
ไปละกูไปละกูบล็อกด้วยแล้วกูปิดทางแล้วกูยืนปิดอย่างเงี้ย
ชิบหายหมดแล้ว
เออตายซะ
เอ้ ยตี
ปั่นต่อให้
ตีจะทำงี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ทำไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใครเขา
มีน้ำด้วยนะพี่ข้างล่างโดดลงมา พี่เกียจฟาร์มให้ละ
โดดเจ็บจริงเหรอ
โดดดีกว่า
ตี กู กูเขาไม่ไหว
โอ้แล้วลากใส่ด้วยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจริง
ล่างอะไร หลุดแล้ว
ล้อมผีมันก็ไม่เห็นพี่แล้วแล้วก็ไม่ได้สวด
โอ้และส่วนแตกเฮ้ย
<laughs> เพิ่งมาจับ
เอ้ยคลิปนี้ลงไม่ได้
เพิ่งจับเครื่อง
ผมเล่นแบบไอ้บอสผมเล่นแบบไอ้บอสเดี๋ยวผมกดเอง
แล้วไอ้เหี้ย เออคลิปนี้ลงไม่ได้แล้วส่วนแตกอีกวะ
ลงไปเครื่องมันลงไปเครื่องนะอ๋อไม่ไม่ไม่ลงไม่ลง
ถ้าเรากดย่อตอนแบบเราเปิดเครื่องอยู่มันจะเป็นไงวะไม่ไม่เป็นไรนี่หว่า
ไม่เป็นไร
ไม่เคยลอง ที่ดู
ไม่เป็นไรลองดูดิ
เหี้ย
ผีเขาแบบไปทาง เขาน่าจะไปลงบันไดเลื่อนนะพี่รอเลยรอเลย บันไดเลื่อนบันไดเลื่อน
ขออยู่บ้านอย่างง้อขออยู่บ้านอย่างง้อ โอ้ ผมจู้เขาแบบทั้งวันทั้งคืน ผมเป็นเคาน์เตอร์ของเขา
ผีอย่างนอนเลยเฮียแม่ง
ผมเป็นเคาน์เตอร์ของเขาอยู่
นอนควายสัตว์
โอ้ กูเล่นลิฟต์กูเล่นลิฟต์กูเล่นลิฟต์
เกมตึงว่ะ เกมนี้เกมท้ายนะเกมตึงว่ะ เล่นลิฟต์เลยเหรอวะ
ผมวนสองขวาของเขาแบบทั้งวันทั้งคืน กูวนสองขวาของเขาแบบทั้งวันทั้งคืนเอ้ยตีแย่งผีกูไป ทำไมต้องแย่งผีกันด้วยล่ะ ตีแย่งผีกูไป
ใช้ยาดีกว่าเลือดเต็มก่อนนะวะ โดดให้เจ็บดีกว่าใช้ใช้ยาได้ โอ้โห
โอ
โอ้ยเย้
ถามจริง
้จบแล้ว
ย
ถามจริงกูถามจริง
นำวีกูนำวีมาเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูถามจริงจังหวะเมื่อกี้กูถามจริง
โอ้ย เย้
เอ้ยเขาอันตีแล้ว อีกูถามจริง ไอตีโดนกูไอตี ไอตี
โอ้ย
โอ้ยกูเจ็บกูหน้าแดงอยู่กูด้วย
ที่ไหนของเขาวะ
ลากขึ้นชั้นสามดูกูด้วย อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์
ไอ้ผีกระจอก
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยแล้วโอ้ยเขากดเป็นเลย
นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวนี้
ตัวนี้อะไรตัวนี้อะไรมาแล้วกัน
ตัวนี้ตัวนี้ อีกสัตว์ กูอยากชอบทีมกูเลยว่ะไอ้เหี้ยแล้วเนี่ย
เบียร์ดาวสายสิน
อ่า
เหี้ย
พอพอคอน
นอนดีกว่า
พอแล้วไอ้สัตว์คอนเทนต์
เออ
ปวดหัว